สวัสดีครับพบกับผม TKJ19 นะครับและวันนี้เราอยู่ในเกม footballmanager 2020 นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำกองหน้าดาวรุ่งน่าใช้งานกันนะครับเดี๋ยวมีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ กองกลางวัย 18 ปีจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์นะครับพูดชื่อทุกคนต้องรู้จักแน่นอนครับซื้อมาไม่ต้องรอนานนะครับยิงตั้งแต่นัดแรกครับคุ้มค่าตัวสุดๆหาพื้นที่ด้านหน้าได้ดีมากๆครับทั้งยิงทั้งโหม่งนะครับครบเครื่องสุดๆครับตัวนี้ คนต่อมาครับลาตาโร มาร์ติเนสนะครับกองหน้าวัย 21 ปีจากอินเตอร์มิลานนะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 96 ล้านปอนด์ครับเป็นหนึ่งในกองหน้าที่หลายคนชอบใช้แน่นอนครับฟอร์มสม่ำเสมอนะครับยิงได้เยอะมากๆต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับคุ้มราคาค่าตัวครับได้ทั้งโหม่งและก็ทั้งยิงเลยนะครับแดนหน้าเป็นของเขาเลยครับคนนี้ คนต่อมาครับฟาบิโอซิลวานะครับกองหน้าวัย 16 ปีจาก FC ปอร์โตนะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 108 ล้านปอนด์ครับเด็กเท่ครับตัวนี้ อายุ 16 ปีแต่ยิงกระจายเลยนะครับมีบ้างบางเซฟที่ฟอร์มไม่ออกนะครับในช่วงปีแรกๆแต่พอผ่านไปก็ยิงกระจายเหมือนเดิมครับปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปเล่นให้กับวูฟแฮมตันนะครับ คนต่อมาครับโจชัวซิกเซ่นะครับกองกลางวัย 18 ปีจากบาเยิร์นมิวนิกครับกองหน้าตัวสูงครับทีมไหนมีปีกเปิดบอลงามๆนะครับโหม่งกระจายแน่นอนปั้นไปสักระยะนะครับยิงต่อเนื่องมากๆมีความเร็วและยังหาพื้นที่ว่างให้กับตัวเองได้ดีอีกด้วยนะครับราคาปานกลางครับตัวนี้ คนต่อมาครับเมสันกรีนวูดนะครับกองหน้าวัย 17 ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกองหน้าที่ยิงได้ทั้ง2เท้านะครับได้เปรียบตรงที่ได้บอลทางไหนมักยิงได้ทันทีนะครับและยิงได้ดีด้วยกระชากหายครับเร็วและทักษะดีนะครับสามารถฉีกไปเล่นด้านข้างได้อีกด้วยอเนกประสงค์เลยครับคนนี้ คนต่อมาครับฟีเทอร์อาร์ฟกองหน้าวัย 19 ปีจากบาเยิร์นมิวนิกครับตัวนี้ผมลองปีแรกฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ลองจับยืนหน้ายาวๆเข้าปีที่ 2 เริ่มโชว์ผลงานครับค่าพลังดีเลยครับราคาปานกลางแบกทีมได้เหมือนกันครับในช่วง 3-4 ปีหลังจากปั้นนะครับ คนต่อมาครับไมรอนบัวดูกองหน้าวัย 18 ปีจากอาร์เซเอลมานะครับใครยังไม่เคยแนะนำให้ลองเลยครับตัวนี้หน้าก็ได้ปีกก็ดีครับมักจะแอสซิสต์ให้เพื่อนได้บ่อยอาจเพราะ role ที่ผมจับเล่นด้วยเพราะหลังจากเปลี่ยน role ดูแกก็ยิงได้เยอะเหมือนกันนะครับราคาไม่แพงครับตัวนี้ คนต่อมาครับมัตไทอเลโซกองหน้าวัย 16 ปีจากลิเวอร์เพลทครับขวัญใจชาว FM อีกหนึ่งคนครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความท้าทายนะครับชอบปั้นทีมจากลีกรองนะครับ เพราะแกเล่นได้ดีมากๆนะครับยิ่งเล่นยิ่งเก่งครับแบกทีมสุดๆครับราคาถูกอีกด้วยนะครับ คนต่อมาครับลีอานบิลสเตอร์นะครับกองหน้าวัย 19 ปีจากลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับวัตฟอร์ดแล้วตัวนี้ราคาปานกลางครับแต่เล่นได้ดีครับยิงนัดละลูกเป็นอย่างน้อยแน่นอนแต่ปั้นไปสักปีหนึ่งก่อนนะครับค่าพลังขึ้นไวครับเข้าปีที่3มีเป๋ๆบ้างนะครับโดยรวมแจ่มเลยครับ คนสุดท้ายนะครับราฟาเอล เลอา กองหน้าวัย 20 ปีจาก AC มิลานนะครับเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วครับและพร้อมใช้งานทันทีนะครับยิงได้ดีครับหาพื้นที่เก่งเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วยราคาไม่แพงนะครับซื้อมายืนระยะได้ยาวๆเลยตัวนี้มีความอึดและถึกด้วยครับคุ้มแน่นอนครับตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับดาวรุ่งที่ผมได้แนะนำไปอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับนักเตะดาวรุ่งจะมีพลังเพิ่มขึ้นช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับการฝึกฝนการลงสนามและพี่เลี้ยงของนักเตะเพื่อนๆด้วยยิ่งได้ลงสนามบ่อยและมีพี่เลี้ยงที่เก่งจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ